สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับผมกับพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานคือเก่าครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ตุยสิสิมานำเสนอ เมนูเมนูหนึ่งครับผม นั่นก็คือ เห็ด ห่อส้มเนื้อหรือว่าแหนมเนื้อครับผม มาเบิ่งองค์ประกอบได้เลยพี่น้องครับผมว่ามีหยังเนี่ย หนึ่ง เนื้อหนึ่งกิโล สอง ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวประมาณปั้นหนึ่งครับผมซาวน้ำเรียบร้อย แล้วก็มีกระเทียมกีบบดครับผมกระเทียมสดเด้อพี่น้องครับผม เอาพอประมาณ แล้วก็มีเกลือครับผมเกลือสองช้อนครับผม แล้วก็ผงชูรสหน่อยนึงครับผม มาพี่น้องครับผมแล้วก็มีมีพริกสดครับผมพริกสดแล้วก็ เตรียมอุปกรณ์ไว้ห่อครับผม หนังยางแล้วก็ ใบตองกล้วยครับผม มาพี่น้องครับผมลงมือเฮ็ดเลยครับผมก่อนอื่น เฮาสิได้นำเกลือลงไป อันนี้เป็น ส้มเนื้อเด้อพี่น้องครับผม เกลือลงไปใส่พอประมาณเศร้าๆเศร้าๆขยำขยำน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องครับผม พ่อใหญ่ตุยใส่เวลามาถ่ายทำอยู่กระท่อมหม่องเก่าเด้อพี่น้อง อ่าใส่ประมาณนี้ แล้วก็ตามลงไปกระเทียมกีบครับผม อ่าเฮาสิได้บดแบบหยาบๆมาครับผมตำหยาบๆมาบ่ต้องละเอียดมากครับผม คั่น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 เศร้าๆเลยพี่น้องครับผม แล้วก็ตามไปด้วย ข้าวเหนียวครับผมข้าวเหนียวประมาณปั้นหนึ่งเด้อพ่อใหญ่ตุ้ยได้ซาวน้ำมาหน่อยหนึ่งแล้ว ครับผมประมาณนี้ ใส่พร้อมกันหมดเลยครับผมเครื่องครับผมชูรสครับผมพี่น้องมาก็ใส่บ่มาก็บ่ต้องใส่เด้อพี่น้องครับผม ง่ายๆง่ายๆครับผมสำหรับแหนมเนื้อเฮานี่ ได้เนื้อมาใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องครับผม สูตรนี้เป็นสูตรทำกินทำขายได้เด้อพี่น้อง สูตรทำกินทำขาย บ่มีหยังขั้นตอนมากมายเด้อพี่น้องครับผม อันนี้เขาสิใส่แบบที่ว่าคั่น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 ไปกะว่าคั่นคั่นให้เขา เขาเป็นเนื้อเดียวกันเนาะพี่น้อง กับส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าหากพี่น้องคั่นข้าวเดียวนี่ ก็เขาก็สิบ่เปลี่ยนนี่พี่น้องครับผมก็สิเกิดกลิ่นเหม็นกลิ่นหยังเขาต้องคั่นแบบที่ว่าคือคือจังอันเขาเฮ็ดอัน คือจังเขาเฮ็ดส้มอันส้มมือล่ะพี่น้องครับผม ส้มมือส้มมือคือคั้นแล้วแล้วกินได้เลยเด้ อันนี้เขาก็คั่นแบบที่ว่าให้เขาแบบเป็นเนื้อ เข้ากันเลยครับผมกับพวก เครื่องต่างๆโอ้โหกลิ่นทรงกลิ่นหอม นั่นเลยพี่น้อง ต้องสิใส่สูตรขยำขยำพี่น้องครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างที่ว่า จะเป็นแล้วครับผมจะเป็นสวมมือแล้วครับผมเป็นเหนียวเหนียวออกมาแล้วครับผม บัดนี้เขาก็สิได้เป็นทำทำการ เป็นปันปันนี้พี่น้องครับผมในเมื่อเขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วพี่น้อง นี่เขาสิจับจับจับเบื้องนี้สิเขาสิเป็นเหนียวเหนียวพี่น้องครับผมเขาก็สิได้มาปั่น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 เป็นแบบนี้ ครับผมปั่นคอรอเกเหลียงสิเด้อพี่น้องครับผม คอรอเกเหลียบัดนี้เขาก็สิได้ไปห่อครับผม ห่อใส่ใบตองกล้วยครับผม นี่แบบนี้ พอคั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยขอตัวปั่นเป็นขอรอแกเหลียงสิเดี๋ยวสิมาห่อให้พี่น้องเบิ่งอีกเทียนึงเด้อพี่น้องครับผม โอเคครับผมพี่น้องครับผมหลังจากพ่อใหญ่ตุยได้ปั้นเป็นเป็นก้อนอร่อยแอแล่แบบนี้เด้อพี่น้องครับผมมาที่นี่สิได้มาทำการห่อเลยพี่น้องครับผมแต่ว่าพ่อใหญ่ตุยสิสิให้ตัวซอยไอ้ห่อเด้อพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ตุยห่อบ่เป็นเดี๋ยวให้แม่บ้านห่อให้เบิ่งครับผม อ้าวจัดการเลย
ห่อ วิธีห่อเด้อจ้า เอาใบตองแผ่นหนึ่งวางลงก่อนแล้วก็ใส่หมอนหน่อยหนึ่งจ้าก็อย่าจะใส่ใหญ่หลายเด้อล่ะ กะแผ่นที่สองจ้าใส่ลงไป เอาเนื้อเอาลงไปเลย เอาพริกใส่ลงไปเลยจ้า ห่อแบบนี้เลยจ้า
โอเคพี่น้อง เอาบัดที่นี่ที่ได้ใส่เอ่อเอายางรัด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 ครับผม เอายางรัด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 เรียบร้อยครับผม นี่เด้อพี่น้องครับผม ก็สิประมาณห่อประมาณนี้เด้อพี่น้อง ห่อประมาณนี้ เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุยก็สิเอาไปขายพี่น้องครับผมห่อประมาณนี้พ่อใหญ่ตุยขายอยู่ อยู่ที่ไปห่อละยี่สิบบาทพี่น้องครับผมรับรองกินอิ่มเหมือนครอบครัวพี่น้องครับผมห่อ พ่อใหญ่ตุยการันตีได้เลยพี่น้องครับผม
นี่ก็
อันนี้ครับเราก็มีการเอาบักพริกใส่น้ำเด้พี่น้องบักพริกใส่น้ำ ครับผมก็ห่อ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 พัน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  ครับผมวิธีห่อครับผมง่าย ง่ายง่ายง่ายสไตล์พ่อใหญ่ตุ๋ยลุยอีสานเหมือนเดิมครับผม โอเคพี่น้องครับผมนี่ครับผมโสมหน้าแล้วก็เบิ้งเนี่ยครับหน้าตาห่อแล้วแล้วสิออกมาประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผม อ่าสำหรับคลิปคลิปนี้ก็บ่มีหยังอีกพี่น้องครับผมก็นี่มีประมาณนี้เด้อพี่พี่น้องลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งลองเอาไปแต่ทำเบิ่งเด้อเพื่อพี่น้องต้องการอยากกินอยากอยากเฮ็ดกินเห็นง่ายๆหรือว่าเอาไปทำขายก็ได้เด้อพี่น้องครับผมสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยก็บ่มีหยังอีกแล้วครับผมจะสิขอ อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปไว้คลิปหน้าเฮาจังคอยพ้อกันใหม่พี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนี่ยเด้อพี่น้องครับผมพ่อใหญ่ตุยลุยอีสานไปก่อนสวัสดีครับ